เทศบาลตำบลป่าตาลออกตรวจสถานบริการกลางคืนร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอเมืองลพบุรีเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยและแนะนำผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 19.30 น.นายสมมาตร มั่งคั่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลได้มอบหมายให้นางสาววลิกาเหล่าบุตรศรีผู้อำนวยการกองการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและนายปรัชญาภูอาสาหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป ออกตรวจสถานบริการนักท่องเที่ยวกลางคืนในเขตตำบลป่าตาลโดยมีนายวันชัยศรีชมพูปลัดอำเภอฝ่ายปกครองอำเภอเมืองลพบุรี สมาชิกอาสารักษาดินแดนกองร้อยอส.อำเภอเมืองลพบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจโทคันชิตจันเลิศรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีฝ่ายปราบปราม พร้อมชุดปฏิบัติการไล่ล่าและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีร่วมตรวจบูรณาการสถานบันเทิงโดยมีเป้าหมายประกอบไปด้วยร้านเมื่อคืนร้านยุ้งข้าวร้านสุโขสโมสรร้านสกายไลน์และร้านรีเทิร์นซึ่งอยู่ในเขตของเทศบาลตำบลป่าตาลเพื่อตรวจสอบและกวดขันสถานประกอบการบันเทิงและสถานบริการที่ปรับเป็นร้านอาหาร ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 รวมถึงการลักลอบเปิดสถานบันเทิงหรือสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือกระทำผิดพรกฉุกเฉินและให้ปฏิบัติตามมาตรการด้านการสาธารณสุขและผ่านการตรวจประเมินตามมาตรฐาน SHA Plus หรือมาตรฐานไทยสต็อปโควิดรวมถึงการเข้าตรวจสอบใบอนุญาตการจำหน่ายสุราและการเปิดร้านอาหารการตรวจสอบเยาวชนที่มีอายุไม่ถึง 20 ปีเข้าไปใช้บริการในสถานบันเทิงทั้งนี้นายสมมาตร มั่งคั่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลได้เน้นย้ำว่าขอให้สถานประกอบกิจการบันเทิงในเขตตำบลป่าตาลปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเกี่ยวกับการใช้เสียงที่อาจจะก่อให้เกิดความรำคาญและสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านใกล้เคียงรวมถึงการเปิดปิดสถานประกอบการให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดอย่างเคร่งครัด